สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนบันทึกหน้าจอวีดีโอด้วยมือถือ Android เราจะอัดคลิปหน้าจอเป็นวีดีโอแบบพร้อมเสียง ขั้นตอนแรก ให้เข้าไปที่ Play Store เพื่อเราจะไปโหลดแอปตัวบันทึกหน้าจอ กดเข้าไป แล้วพิมพ์คำว่าอัดหน้าจอหรือบันทึกหน้าจอก็ได้ อันนี้ผมพิมพ์ไว้แล้ว ขึ้นมาตัวแรกเลยตัว XR อัดหน้าจอตัวนี้ แล้วกดติดตั้ง แล้วก็จะรอให้มันโหลดสักครู่ พอติดตั้งเสร็จก็กดออก ถ้าเราจะใช้งาน เราก็ไปที่แอปมัน แอปตัวนี้ XR ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ มันก็จะบอกวิธีตั้งค่าใช้งานนี่ต่างๆ เรากดถัดไป ก็ตกลง อนุญาต เราเข้ามาแอปมัน มันจะอยู่ตรงที่มุมหน้าจอนี่ มุมเนี่ยมันตัวเล็กๆเนี่ย หรือว่ามันจะอยู่หน้าต่างข้างบน เลื่อนลงมา ให้เราเลื่อนลงมา จะเห็นมันอยู่หน้าต่างข้างบนกดอัด หรือว่าจะกดตัวนี้ก็ได้ นี่ถ้าเราจะใช้งานแล้วก็กดตัวแดงๆ ตัวนี้จะเป็นตัวบันทึกวิดีโอ ผมก็จะกดเข้าไปปุ๊บ นี่มันก็จะนับถอยหลัง ทีนี้มันก็จะเริ่มอัดเลย นี่ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มันอัดเลย ถ้าเราจะหยุด เราหยุด เรากดตัวนี้ หยุดวิดีโอ ปึ๊บ แล้วมันก็จะบันทึกอัตโนมัติ แล้วถามว่าบันทึกมันจะอยู่ไหน ให้เข้ามาที่วิดีโอ นี่ มันจะอยู่หน้าแรกเลย
ทีนี้มันก็จะเริ่มอัดเลย
อั
นนี้เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดู
อันนี้เป็นวีดีโอที่ผมอัดไว้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ยังอัดเลย ถ้าเราจะหยุด เราหยุด เรากดตัวนี้ หยุดวีดีโอ
ด้วยกันแบบนี้ อาจเป็นพรหมลิขิตก็ได้
ก็จบเพียงเท่านี้ คลิปนี้ใช้งานง่ายๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ